อืมครับ
โค้ชพูดถึงฟอร์มของศฤงคารหน่อยค่ะที่เพิ่งติดทีมชาติชุดใหญ่ไปโค้ชมีการแบบว่าพูดคุยอะไรกับศฤงคารไหมคะในการที่น้องติดทีมชาติชุดใหญ่ในขนาดนี้
ก็คุยนะครับคือการทำงานก็เวลาเรามีข้อผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะคุยถึงภาพรวมก่อนแล้วก็จะคุยกับตัวผู้เล่นส่วนตัวว่าจะต้องแบบปรับตรงไหนบ้างตรงไหนที่มันดีอยู่แล้วก็อยากให้ keep ไว้อะไรเงี้ยครับซึ่งผมก็ สำหรับผมผมก็เซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็ดีใจกับน้องเพราะว่า ผม นัดที่เราเล่นกับลำพูนนะครับซึ่งน้องอ่ะทำประตูแรกให้กับทีม แล้ววันนั้นทีมชนะแล้วพอหลังจบเกมนะผมก็เข้าไปดีใจกับน้องแหละครับแล้วก็บอกเฮ้ยเล่นไทยลีกมาเนี่ยเพิ่งทำประตูแรกได้เหรออะไรเงี้ยน้องบอกว่าใช่ผมอ้าวเหรออะไรเงี้ยครับแล้วก็บอกเขาแหละครับว่าเออก็เก็บตรงนี้ไว้นะแล้วก็เอามาพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยครับซึ่งทุกเกม เราต้องบอกว่าคือเขาก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดจริงๆแหละครับเหน่ง
ครับ ที่ผ่านมาติวเข้มอะไรศฤงคารบ้างครับทำให้พัฒนาฟอร์มมาได้เยอะเพราะจริงๆศฤงคารเองก็ห่างหายกับทีมชาติไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าล่าสุดติดคือU23ยุคของนิชิโนะนู่นเลยครับและไม่ติดมานานเราติวเข้มยังไงครับโค้ชครับ
ครับ ผมไม่ได้ติวเข้มอะไรเป็นพิเศษผมมองว่าองค์ประกอบทีมมากกว่าครับหลายๆอย่างพอเราปรับอะครับปรับตรงนั้นเพิ่มตรงนี้มันก็เลยทำให้ทีมลงตัวมากขึ้นครับ
อืม
มันก็เลยช่วยยกระดับตัวเขาอะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งคือผมก็คุยกับเขา
อืม
ระหว่างช่วงแรกที่ผมเข้ามารับงานนะครับผมก็ทำข้อมูลแหละครับได้ข้อมูลมาผมก็บอกเขาว่าเออคือฤดูกาลที่แล้วเนี่ยครับคือเขาเป็นผู้เล่นที่เคลียร์ลูกโหม่ง ได้ในแบบติด1ใน3ของลีกอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในการ intercept บอลอย่างเงี้ยเขาก็เป็นคนที่อ่านเกมหรือตัดบอลได้อันดับต้นๆผมก็บอกเนี่ย2ข้อเนี้ยคืออยากให้เรา รักษาไว้แล้วก็เพิ่มเข้าไปอะไรเงี้ยครับ
อืมฉะนั้น โค้ชบอกว่าพี่ศฤงคารเองก็เคลียร์บอลลูกกลางอากาศได้ดีครับอันดับต้นๆของลีกเลยเหมือนกันแต่ พี่ศฤงคารก็อาจจะตัวไม่ได้สูงมากครับในการเป็นกองหลังครับ
ใช่ครับใช่
อุปสรรคมันมีไหมครับกับการที่กองหลังตัวไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับในมุมมองของโค้ชที่จบ pro license มาครับ
มันก็มีส่วนแหละครับ คือในเรื่องของสรีระครับมันมีส่วนอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า เราจะเอา ข้อดีอะไรมากลบข้อด้อยของเราอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยแบบต้องคุยกับเขาเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ในเรื่องของการขึ้นโหม่งอย่างเงี้ยครับก็ต้องดู timing ดีๆอะไรเงี้ยเราก็แนะเขาครับ
คืออย่างนี้คือคนที่ตัวอาจจะไม่ได้สูงมากก็ต้องพยายามเน้น จังหวะ timing ในการขึ้นโหม่งเพราะว่าโอเคสรีระอาจจะไม่ได้เปรียบมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ